ต่อกันที่คดีซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการเปิดบัญชีธนาคารนะครับ โดยเฉพาะการเปิดแบบออนไลน์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้มันก็สามารถที่จะทำได้ง่าย แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะยืนยันยืนยันตัวตนผ่านนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดบัญชีแบบออนไลน์ได้เลยนะครับ คือมันมีเคสเคสหนึ่งที่น่าสนใจ เธอชื่อว่าหมวยโพธิ์แท่นนะครับ ซึ่งก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปิดบัญชีเพื่อที่จะหลอกขายอะไหล่โน้ตบุ๊กแล้วก็หนังสือนิยายหายากนะครับ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนนครบาลก็ได้จับกุมหมวยโพธิ์แท่นนะครับคุณผู้ชม ซึ่งมันมีมูลค่าความเสียหายไม่มาก แต่ว่ามีผู้เสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวเธอเนี่ยอ้างว่าสามีให้เปิดมากถึง สิบห้า บัญชี เพื่อที่จะใช้หลอกลวงนั่นเองครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเปิดเยอะขนาดนี้ สิบห้า บัญชี อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เธอได้ให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปนะครับ
ค่ะ
ก็คงจะมีหลายธนาคารนะ ก็เป็นการเปิดบัญชีธนาคารผ่านระบบออนไลน์นั่นเองครับ พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาล พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการที่ ห้า และชุด พี ซี ที ห้า
ค่ะ
ร่วมกันสืบสวนติดตามจับกุม นางสาวมลิวัลย์ขวัญสุขอายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดหัวหิน ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยนะครับกระทำความผิดฐานฉ้อโกง หลอกลวงผู้อื่น ด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความ ซึ่งควรต้องบอกนะครับ หรือว่าแจ้ง และโดยการหลอกลวงนั้น ได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวง หรือบุคคลที่สามหรือทำให้ผู้ถูกหลอกลวง
อืม
หรือบุคคลที่สาม ทำ ถอน หรือว่าทำลายเอกสารสิทธิ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถเฝ้าติดตามจับกุมผู้ต้องหาดังกล่าวได้ ที่บริเวณหมู่ที่สอง ตำบลโคกแย้ อำเภอหนองแค ที่จังหวัดสระบุรีนั่นเองครับ ขณะที่ในชั้นจับกุมนะครับ หมวยโพแท่นเนี่ยเธอให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา โดยให้การว่าสามีของตนชื่อว่านายจักริดหรือว่าเล็ก เป็นผู้ขอยืมนำบัญชีธนาคารของตนไปใช้
ค่ะ
และก็ยังไหว้วานให้เธอเนี่ยนะครับเปิดบัญชีธนาคารผ่านระบบออนไลน์ของธนาคารต่างๆ รวมกว่า สิบห้า บัญชี อย่างที่บอกกันไปเปิดเยอะเลยทีเดียวนะครับ สิบห้า บัญชีก็คงจะหลายธนาคารอยู่เหมือนกัน โดยบัญชีธนาคารที่เปิดเนี่ยนะครับนายจักริดนำไปใช้เป็นบัญชีรองรับเงิน ที่ได้จากการหลอกขายสินค้า ประเภทหนังสือหายากต่างๆ จอคอมพิวเตอร์ อะไหล่โทรทัศน์ ที่มีผู้เสียหายโพสต์ว่าต้องการอยากได้อยากจะซื้อในกลุ่ม Facebook ที่นายจักริดนี่นะครับ เข้าไปแอบแฝงกว่า สองร้อย กลุ่ม ต่อมานายจักริดเดินทางเข้ามาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมด้วยความสมัครใจ เขาบอกว่ารู้สึกนะฮะสำนึกในความผิดที่ได้กระทำไป เนื่องจากเกรงว่าแฟนเนี่ยจะต้องมารับโทษในความผิดที่ตนได้ก่อเอาไว้นั่นเองครับ จากการซักถามปากคำนายจักริดนะครับให้การยอมรับสารภาพบอกว่าตนเองเริ่มก่อเหตุมาตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาก็มีการใช้ Facebook ชื่อบัญชีต่างๆในการแอบแฝงตัวเข้าไปหลอกผู้เสียหายในกลุ่มต่างๆนะครับกว่า สองร้อย กลุ่มจำนวน สิบสอง บัญชี เงินที่ได้จากการหลอกผู้เสียหายก็จะนำไปใช้จ่ายภายในครอบครัว เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้มีการนำตัวผู้ต้องหานำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับพฤติการของเขาก็คงจะคล้ายๆกับมิจฉาชีพนะฮะหลายๆคนหลายๆกลุ่มนะครับที่ได้มีการทำกันเป็นลักษณะของภัยออนไลน์หรือว่าอาชญากรรมทางไซเบอร์วิเคราะห์สำหรับเคสนี้เนี่ยนะครับก็คล้ายๆว่าไหว้วานหรือว่าใช้ให้แฟนนะครับไปเปิดบัญชีธนาคารออนไลน์นะครับธนาคารต่างๆรวม
ค่ะ อืม ค่ะ
สิบห้า บัญชีคือบัญชีธนาคารเนี่ยมี สิบห้า บัญชีนะแล้วก็มีบัญชี Facebook อีกประมาณ
อา
สิบสอง บัญชีก็คงจะใช้ชื่อ
ค่ะ
Account ที่แตกต่างกันออกไปเมื่อสักครู่ที่สังเกตเห็นเนี่ยนะฮะก็จะเป็นหนึ่งในบัญชีที่ชื่อว่า Electronics ช่างนนท์
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีอีกหลายๆบัญชีเลยทีเดียวคือเปิดบัญชีแล้วก็ไปแฝงตัวอยู่ในกลุ่มต่างๆคอยหลอกผู้เสียหายแล้วก็อาจจะมีการโพสต์บอกว่าขายสินค้านั้นขายจอคอมพิวเตอร์ขายโน้ตบุ๊กขายหนังสือนิยาย
ค่ะ
ประมาณนี้แล้วก็มีคนที่หลงเชื่อซึ่งมูลค่าอย่างที่ตำรวจบอกมันอาจจะไม่ได้เยอะนะคุณรันอย่างเช่นหนังสือนิยายก็อาจจะชักหลักร้อยบาท
อืม
ใช่ไหมครับหรือว่าโน้ตบุ๊กก็อาจจะราคาประมาณหนึ่งหลักพันหรือว่าหลักหมื่นบาท
ค่ะ
นี่นะครับแต่ว่ามันมีผู้เสียหายค่อนข้างเยอะแล้วก็หลงเชื่อเข้ามาซื้อของแล้วก็สุดท้ายโอนไปยังบัญชีที่เป็นชื่อของแฟนสาวนั่นเองครับ
อา เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วย ตอนนี้จะซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ในแฟนเพจ Facebook หรือว่าในกลุ่ม
ครับ
ไลน์ นะคะ คือบางทีโอนเงินไปแล้วอาจจะไม่ได้สินค้า
อืม
ก็แนะนำให้ซื้อตามร้านที่เชื่อมั่นได้ หรือว่าจะเป็นการนัดรับก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือคนโดนหลอกเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ครับอย่างบัญชีของแฟนสาวนะฮะฉายาของเธอก็คือหมวยโพแท่น
อา
นะครับชื่อจริงก็คือนางสาวมะลิวันขวัญสุขแน่นอนว่าเวลาที่เปิดบัญชีธนาคารออนไลน์เนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับซึ่งชื่อมะลิวันขวัญสุขนี่นะครับก็คงจะนะครับกระจายไปในบัญชีธนาคารออนไลน์หลายๆธนาคารนะครับใครที่เคยเป็นหนึ่งในผู้เสียหายแล้วก็เคยเขาเรียกว่าโอนไปยังบัญชีชื่อบัญชีนี้ก็คือนางสาวมะลิวันขวัญสุขเนี่ยก็สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากนี้ได้เพิ่มเติมต่อไปอีกด้วยนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ